เราสามคนซาร่าเปิดปากถึงวาดิมไมค์และลูก 2 แม็กซ์เวลล์ เอมิลี่ และเมื่อวันก่อนนะครับซาร่าก็เพิ่งบินจากภูเก็ตมากรุงเทพนะครับเพื่อนำน้องแม็กซ์เวลล์มาให้ไมค์พิรัชต์นำกลับไปเลี้ยงดูแลด้วยนะครับ1คืนนะครับและก็มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับย่านรามอินทรานะครับและซาร่าได้เปิดใจตรงๆสัมภาษณ์พิเศษกับไทยรัฐบันเทิงออนไลน์นะครับ นักข่าวนะครับก็ได้ยิงคำถามที่สำคัญนะที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่าขออนุญาตคุยเรื่องแฟนนายแบบชาวยูเครนวาดิมได้ไหมนะครับซาร่าก็ตอบว่าได้ นักข่าวนะครับก็ถามว่านะครับตอนที่ตั้งท้องเอมิลี่เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าตัวเองตั้งท้องตอนไหนนะครับตั้งตอน 2-3 เดือนหรือว่ารู้ว่าช่วงเดือนไหนนะ เจ้าตัวก็ตอบว่าประมาณ 6-7 สัปดาห์นะแล้วก็วาดิมเนี่ยก็อยู่ด้วยเขาก็รับรู้ตกลงตอนนี้ความสัมพันธ์กับวาดิมเป็นยังไงนะครับ ซาร่าตอบว่านะครับก็น่าจะเป็นตามข่าวแล้วก็นักข่าวก็ถามอีกว่านะยังไงคะขยายความหน่อยนะครับซาร่าตอบอีกครั้งว่าตามนั้นค่ะตามนั้นแค่บางส่วนนะครับ นักข่าวนะครับก็สัมภาษณ์ซาร่าอีกว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยซาร่าไม่ได้กีดกันไม่ให้ไมค์เจอลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ใช่ไหมนะครับซาร่าตอบว่าไม่จริงค่ะเราอยากให้ลูกมีพ่ออยู่แล้วอยากให้เขาได้เจอกันอยู่แล้วมีแม่คนไหนไหมคะที่ไม่อยากให้ลูกมีพ่อเวลาทางนั้นนัดมาเราก็รีบเคลียร์ทุกอย่างเพื่อให้เขาได้เจอกันทุกครั้งไปย้อนดูได้เลยค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน